เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายอิบาราขิ ประเทศญี่ปุ่น นำโดยพระมหาธรรมรัตน์ ธรรมรัตโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอิบาราขิ ได้ถวายสักการะทำสามีจิกรรม พระเดชพระคุณพระราชรัชวิเทศ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำญี่ปุ่น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น ตามธรรมเนียมจารีตอันงามของคณะสงฆ์ เนื่องในพรรษากาลประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระราชรัชวิเทศ ได้เมตตาให้โอวาทแก่คณะสงฆ์ โดยมีใจความโดยย่อว่า ให้อยู่ร่วมกันโดยถือเป้าหมายในการทำงานพระศาสนาเป็นสำคัญ ให้ยึดถือและปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย กฎเกณฑ์ของวัดจากเมืองไทย และกฎเกณฑ์ของวัดที่ประจำอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้ปฏิบัติงานของพระศาสนาไปในทิศทางเดียวกัน และจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข